สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำฟาร์มสัตว์ป่าค่ะ การทำฟาร์มสัตว์ป่าหรือว่า Wildlife Farming นะคะ ก็คือการผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงสัตว์ป่า เพื่อขายสัตว์หรือว่าขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์นั้นๆในเชิงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะคะ ไม่ใช่การผสมพันธุ์สัตว์ป่าในกรงเลี้ยงโดยตรงค่ะ แต่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในฟาร์มสัตว์ป่าเช่นกัน การเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะคะ ก็คือการเก็บไข่หรือว่าลูกของสัตว์ป่าที่อายุยังน้อยนะคะ มาเลี้ยงในพื้นที่ปิด ตัวอย่างก็ได้แก่งูเหลือมในแอฟริกา หรือว่าจระเข้ในหลายภูมิภาคทั่วโลกค่ะ ซึ่งการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าลักษณะนี้นะคะ จะพึ่งพาการจับสัตว์ออกมาจากป่าค่ะ โดยอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าไซเตสนะคะ อนุญาตให้เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางสายพันธุ์ได้ค่ะ เฉพาะในกรณีที่สัตว์นั้นๆนะคะ มีจำนวนมากเกินไปในป่าค่ะ หรืออาจจะไม่มีชีวิตรอดนะคะ ถ้าหากถูกปล่อยให้อยู่ในป่าเท่านั้น ซึ่งในทางทฤษฎีและแนวทางปฏิบัตินี้นะคะ ก็เป็นการป้องกันไม่ให้การเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเนี่ยส่งผลกระทบต่อประชากรสัตว์ป่าค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ การเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าทั่วโลกเนี่ยยังขาดการกำกับดูแลที่ดีค่ะ ส่งผลเสียมากมายนะคะ ต่อประชากรสัตว์ในป่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่หลายประเทศเนี่ยมีกฎหมายอนุญาตให้ซื้อขายสัตว์ป่าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงในฟาร์มได้เนี่ยทำให้เกิดช่องโหว่ค่ะ นำไปสู่ปัญหาการลักลอบจับสัตว์ป่านะคะ มาปลอมแปลง เพื่อซื้อขายค่ะ โดยอ้างว่าเป็นสัตว์ที่มาจากการเพาะเลี้ยง ซึ่งมีสัตว์ป่ากว่า ห้าจุดห้า พันล้านตัวนะคะ จากทั่วโลกเนี่ยถูกแสวงหาผลประโยชน์ ตั้งแต่ถูกขายให้เป็นสัตว์เลี้ยง ถูกกักขัง และถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความบันเทิงตามสถานที่ท่องเที่ยว ชิ้นส่วนนะคะ ก็ถูกนำมาเป็นสินค้า แฟชั่น เป็นอาหาร หรือว่ายาแผนโบราณค่ะ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มสัตว์ป่าก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ หนึ่ง ค่ะ ก็คือการค้าสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่าจำนวนมากนะคะ ถูกนำมาเลี้ยงเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ ซึ่งมักเรียกว่าสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ สัตว์หายาก หรือว่าสัตว์แปลก ซึ่งการค้าขายสัตว์นะคะ ในฐานะสัตว์เลี้ยงเนี่ย กินสัดส่วนที่ค่อนข้างจะสูงค่ะ สำหรับการค้าขายสัตว์ป่าทุกรูปแบบทั่วโลก สัตว์ป่าในอุตสาหกรรมนี้นะคะ ก็ครอบคลุมถึงนกหลายสายพันธุ์ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เช่นนกแก้ว กิ้งก่า งู เต่า กบ หรือว่าตัวร่อนน้ำตาล หรือว่าชูการ์ไกลเดอร์นะคะ สัตว์ที่ถูกนำมาซื้อขายเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีทั้งสัตว์ที่ถูกจับมาจากป่า แล้วก็ที่ถูกผสมพันธุ์หรือว่าเพาะเลี้ยงในฟาร์มค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การผสมพันธุ์นกที่มีเสียงไพเราะนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การทำฟาร์มเต่าขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป เวียดนาม ไทย จีน ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งนะคะ สัตว์ที่ถูกจับออกมาจากป่าเนี่ยมักถูกนำมาสวมรอยว่าเป็นสัตว์ป่าจากฟาร์มค่ะ เพื่อหลบเลี่ยงความผิดฐานลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ ส่วนสองนะคะก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ ตัวอย่างของสถานที่หรือกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีการนำสัตว์ป่ามาใช้งานนะคะ ได้แก่การขี่หลังช้าง การอาบน้ำช้าง การว่ายน้ำกับโลมานะคะ การดูแสดงโชว์ช้าง โลมา สิงโตทะเล หรือว่าเสือนะคะ รวมไปถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์ป่าโดยตรงค่ะ เช่นการถ่ายรูป การลูบสัมผัส การให้อาหาร ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สัตว์ป่าที่ถูกผสมพันธุ์เพื่อใช้งานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย ก็อาจถูกซื้อขายในอุตสาหกรรมอื่นๆค่ะ เช่น สิงโตจำนวนมากในแอฟริกานะคะ ก็ถูกผสมพันธุ์ขึ้นมาเพื่อใช้งานในกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ สัมผัสลูกสิงโตตั้งแต่เล็ก จากนั้นก็จะถูกส่งไปใช้งานในกิจกรรมล่าสัตว์เพื่อความบันเทิงหรือว่า trophy hunting นั่นเองค่ะ และเมื่อตายแล้วนะคะ กระดูกของพวกมันเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมในยาแผนโบราณ หรือเสือนะคะในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ยก็เช่นเดียวกัน มีหลักฐานนะคะระบุว่าเสือเนี่ยถูกฆ่าเพื่อนำชิ้นส่วนไปทำยาแผนโบราณ แล้วก็นำไปผลิตเป็นของที่ระลึกราคาแพงค่ะ ส่วนสามนะคะนั่นก็คืออุตสาหกรรมยาแผนโบราณค่ะ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมเอเชียนะคะ ก็มักมีการนำชิ้นส่วนอวัยวะของสัตว์ป่าเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหมีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ส่วนถุงน้ำดีและน้ำดีค่ะ กวางก็จะใช้ส่วนเขานะคะ ตัวนิ่มก็จะใช้เกล็ดค่ะ เสือนะคะก็จะใช้ในส่วนของกระดูกแล้วก็อุ้งเท้า แรดก็จะใช้ในส่วนของนอก เต่าและก็งูนะคะ ก็ใช้ในหลายอวัยวะเลย ตุ๊กแกและม้าน้ำ ตรงนี้ก็มีใช้ทั้งตัวนะคะ ตลอดจนสัตว์ป่าอีกหลากหลายสายพันธุ์ในอดีตค่ะ ซึ่งสัตว์ป่าเหล่านี้นะคะ ก็จะมาจากการล่าโดยส่วนใหญ่ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะก็มาจากฟาร์มเป็นหลักค่ะ ปัจจุบันนะคะมีหมีกว่า สองหมื่น ตัวค่ะ เสือ ห้าหมื่น ตัว สิงโต แปดพัน ตัว แล้วก็ม้าน้ำอีกหลายแสนตัวนะคะ แล้วก็เต่าเนี่ยหลายล้านตัว ถูกผสมพันธุ์ในฟาร์มค่ะ เพื่อการผลิตยาแผนโบราณโดยเฉพาะ แม้ตำรายาแผนโบราณนะคะ อย่างเป็นทางการของรัฐบาลจีนเนี่ย จะมียาเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่ใช้สัตว์เป็นส่วนประกอบ ที่เหลือนะคะ มักจะใช้พืชสมุนไพรเป็นส่วนประกอบแทบทั้งสิ้นเลยค่ะ ส่วนสี่นะคะ ก็คืออุตสาหกรรมแฟชั่นค่ะ ชิ้นส่วนอวัยวะของสัตว์ป่าจำนวนมากนะคะ ก็ถูกใช้งานในอุตสาหกรรมแฟชั่นเช่นกันค่ะ เช่นขนจากปีกด้านนอกและขนอ่อนนะคะ โดยปกติเนี่ยจะมาจากนกกระจอกเทศ จากเป็ด หรือว่าห่านค่ะ ขนนะคะก็จะมาจากส่วนใหญ่จะเป็นมิงค์นะคะ จิ้งจอกแรคคูน ชินชิล่า เซเบิล หรือว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ และหนังจากสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงูเป็นจระเข้ค่ะ ในกรณีของฟาร์มขนสัตว์นะคะ เป็นธุรกิจที่ทำเงินได้หลากหลายแสนบาทค่ะ จากสถิตินะคะ ก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย ยุโรปเป็นผู้ผลิตขนสัตว์รายใหญ่อันดับสองของโลกค่ะ โดยมีการเลี้ยงมิงค์นะคะ สุนัขจิ้งจอก จิ้งจอกแรคคูน แล้วก็ชินชิล่านะคะ ร่วมกันกว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านตัวค่ะ ขณะที่ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดคือจีนนะคะ ซึ่งเลี้ยงมิงค์ สุนัขจิ้งจอก และจิ้งจอกแรคคูนเนี่ยรวมกันมากถึง ห้าสิบ ล้านตัวค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกานะคะ และก็แคนาดาเนี่ย ธุรกิจฟาร์มขนสัตว์ถือว่าไม่ใหญ่มากนักค่ะ แต่ก็ทำกันอย่างกว้างขวางนะคะ มีการเลี้ยงมิงค์ สามจุดหนึ่ง ล้านตัวในสหรัฐอเมริกาค่ะ ขณะที่แคนาดานะคะ มีการเลี้ยงมิงค์และสุนัขจิ้งจอกรวมกันราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ สัตว์เลื้อยคลานจำนวนมากก็ยังถูกผสมพันธุ์แล้วก็เพาะเลี้ยงในหลายประเทศทั่วโลกเพื่อเอาหนังไปทำเป็นสินค้าอีกด้วยค่ะ แล้วจะต้องทำยังไงนะคะ เพื่อจะหยุดการทำฟาร์มสัตว์ป่าเหล่านี้ทั่วโลกได้ การรณรงค์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ก็จะช่วยลดความต้องการต่อสินค้าที่มาจากสัตว์ได้ค่ะ รวมไปถึงความจำเป็นที่จะต้องมีฟาร์มสัตว์ป่า นอกจากนี้นะคะ การเพิ่มทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสัตว์มากขึ้นเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มความหลากหลายในตลาดได้อีกทางหนึ่งค่ะ โดยสินค้าทางเลือกเหล่านี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ แล้วก็บริบททางวัฒนธรรมไม่ต่างไปจากเดิมค่ะ แต่ปราศจากความโหดร้ายทารุณ และผลเสียอื่นๆที่มาพร้อมกับฟาร์มสัตว์ป่าค่ะ การสื่อสารกับกลุ่มคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการยุติการทำฟาร์มสัตว์ป่านะคะ ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญค่ะ การวางเป้าหมายแล้วก็แผนการดำเนินงานที่ชัดเจนนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายค่ะ ซึ่งการทำงานร่วมกับกลุ่มคนต่างๆนะคะ อย่างจริงจังเนี่ย ก็จะช่วยให้อุตสาหกรรมสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจใหม่ในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมได้ค่ะ ตลอดจนสามารถช่วยลดแรงต้านจากกลุ่มคนที่เสียประโยชน์พวกนี้อีกด้วยค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ